อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้าม
คุณน้ำเชี่ยวเขาเป็นคนดี ถ้าเขาเป็นชาวสิคริน ก็คงไม่เป็นปัญหาหนักใจอะไร แต่หน้าที่และความรับผิดชอบ มันทำให้เราทำอะไรดั่งใจไม่ได้ ประชาชนชาวสิครินกำลังรอคอยให้เรานำพาอยู่นะลูก แล้วภารกิจนี้ ก็จะต้องตกเป็นของลูกหญิง
หญิงจะมีความสุขกับชีวิตแบบนั้นไหมเพคะ
เมื่อใครคนหนึ่งสูญเสียคนรัก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย แต่ลูกหญิงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะลูก เพราะสิ่งที่รอคอยอยู่เนี่ย มันสำคัญกับความต้องการของเรา ลูกหญิงต้องทำใจนะลูก เราจะเห็นแก่ความสุขส่วนตัวของเราไม่ได้ลูก
หญิงเข้าใจเพคะ แต่ทำไมการเสียสละ มันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้เพคะ เด็จพ่อ
อีกสองวัน จะถึงวันสถาปนาลูกเป็นรัชทายาท พ่อหวังว่าลูกคงจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับสิครินของเรานะลูก
ให้ฉันดูพระอาทิตย์ตกด้วยคนได้ไหมคะ
องค์หญิงเสด็จมาได้ยังไงพะยะค่ะ มันมีเป็นการบังควรพะยะค่ะ
ฉันแค่อยากจะมาบอกลาคุณ
ฉันอยากให้เราดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแบบนี้ จนตาย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ ฉันคงคิดถึงคุณ เมื่อเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฉันอยากมองหน้าคุณ อยากอยู่ใกล้ๆกับคุณแบบนี้ตลอดไป ฉันนี่มันเพ้อเจ้อจริงๆเลยนะคะ
ผมจะคิดถึงคุณ ทุกครั้งที่ผมมองพระอาทิตย์ ผมจะคิดถึงคุณ
ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มือตาม รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป
คุณคือความทรงจำที่มีค่าที่สุดของผม
หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไปให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลา